สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเท็ดดี้และรายการ zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมสำหรับโทรศัพท์มือถือตัวหนึ่งที่เจ๋งมากๆเลยครับนั่นก็คือนี่ฮะหูฟังบลูทูธยี่ห้อ kawa รุ่น S1 ครับและด้วยราคาแค่ 899 บาทครับเขามีอะไรเจ๋งๆซ่อนอยู่ข้างในเยอะมากเลยครับอย่างเช่นชาร์จครั้งเดียวฮะใช้งานต่อเนื่องได้ถึง 35 ชั่วโมงแต่หากไม่ใช้งานนะสามารถ standby ได้ตั้งเดือนหนึ่งนะครับอุ้ยเจ๋งนะนอกเหนือจากนั้นนะคุณผู้ชมครับเห็นเขาเล็กๆแบบนี้นะเขามี AI ข้างในด้วยนะครับสำหรับการตัดเสียงรบกวนครับไม่ว่าเราจะอยู่ในตลาดฮะอยู่ในสถานที่อึกทึกคึกโครมข้างถนนข้างทางยังไงเจ้า AI ตัวนี้ก็เอาอยู่ครับทำให้เวลาเราคุยกับใครอ่ะเสียงชัดเจนครับไม่ต้องมีเสียงบงเบงบงเบงข้างหลังอะไรมารบกวนให้มากมายครับเจ้าการตัดเสียงตรงนี้แหละมันถึงเป็นสาระสำคัญในส่วนของ AI ของเจ้า kawa S1 ตัวนี้ครับราคาแค่ 899 บาทครับผมเขาเชื่อมด้วยบลูทูธ 5.0 เลยนะฮะคุณผู้ชมครับใหม่มากๆ Bluetooth 5.0 นี่ใหม่มากเลยนะครับคุณผู้ชมฮะนอกเหนือจากนั้นนะการใช้เป็นบลูทูธในการคุยสนทนาครับผมเขายังสามารถจะ control เพลงด้วยนะครับฟังเพลงไปด้วยนะกดเลื่อนเพลงจากตรงนี้ก็ได้หรือกำลังจำเป็นจะต้องเข้าห้องน้ำหรือจำเป็นจะต้องคุยอะไรสำคัญสำคัญนะครับเจ้าตัวนี้เขาก็มีปุ่ม mute ให้ด้วยนะกดทีเดียวหยุดเสียงเลยนะครับเรายังฟังคู่สนทนาได้อยู่นะแต่เขาไม่ได้ยินเสียงนะเฮ้ยอย่างเวลาเราขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงไปฉี่แป๊บหนึ่งไม่อยากให้เสียงฉี่ชอกหรือเสียงกดชักโครกมันดังอ่ะก็กดปุ่มมิวไว้แป๊บหนึ่งนะครับจะได้ไม่เสียกิริยามารยาทนะฮะก็ใช้งานได้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดข้อดีอย่างอื่นๆของเขาเพิ่มเติมกันอีกดีกว่าครับรวมทั้งการทดสอบระบบ AI ตัดเสียงรบกวนของเขาด้วยครับเจ้า kawa S1 ตัวนี้ครับเข้ามาพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยฮะให้เราพกพาไปไหนได้อย่างสะดวกมากครับมากับตัวเขาแบบนี้ฮะขนาดกำลังน่ารักครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปครับแล้วอุปกรณ์ที่ให้มาครับก็จะมีสายชาร์จซึ่งเป็นสายชาร์จแบบ Type C ครับผมโอ้โหสะดวกสบายมากครับนอกเหนือจากนั้นฮะก็ยังมีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยครับอุปกรณ์เสริมที่ให้ก็คือยางหูฟังครับผมมีมาให้ทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันครับมียางอะไหล่ที่นอกเหนือจากติดกับตัวเข้ามาแล้วนะ1ชิ้นนะก็ยังมียางอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราเสียบอัดไปกับหูเราได้เลยครับเจ้าตัวนี้ฮะสามารถจะสลับได้ทั้งหูซ้ายหูขวาครับผมมีมาให้เราพร้อมใช้งานกันทันทีครับ ในส่วนสาระที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นครับนั่นก็คือนี่แหละครับระบบ AI ครับผมเป็นไมโครโฟนที่ซ่อนอยู่ตรงนี้พร้อมระบบ AI ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนให้กับเราได้ครับเวลามันมีสัญญาณรบกวนเข้ามานะเจ้าตัวนี้จะช่วยตัดได้มากเลยเดี๋ยวเราจะไปทำการทดสอบกันดูครับผมส่วนไมโครโฟนที่ใช้งานในการรับเสียงและพูดสายจริงๆจะอยู่ตรงปลายตรงนี้ฮะซึ่งอยู่ใกล้กับปากเรามากที่สุดครับผมนอกเหนือจากนี้ฮะเรามาดูครับผม ปุ่มกดตัวนี้ฮะมีขนาดใหญ่แต่ไม่อ่อนแอครับใครที่เคยใช้ในหลายๆยี่ห้อจะพบว่าบังเอิญไปแตะเบาๆมันก็ทำการโทรออกหรือวางสายไปแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารำคาญมากเลยครับแต่สำหรับเจ้าตัวนี้ต้องใช้กำลังนิดนึงครับซึ่งเป็นเรื่องดีครับผมเวลาเราเผลอไปแตะเนี่ยมันจะได้ไม่โทรออกหรือวางสายครับคุณผู้ชมฮะปุ่มเล็กๆตรงนี้ฮะเป็นสัญญาณสีครับผมเพื่อบอกให้เรารู้ว่าตอนนี้เราใช้งานอยู่หรือเชื่อมต่อหรือแบตใกล้หมดแล้วเขาแสดงตรงนี้ครับและปุ่มที่มีด้านบนอีก3ปุ่มตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะมีปุ่มบวกปุ่มลบครับและปุ่มมิวที่อยู่ตรงนี้ปุ่มบวกปุ่มลบนี้นะครับเอาไว้สำหรับการเพิ่มเสียงเร่งเสียงหรือการที่จะข้ามไปสู่เพลงถัดไปขณะที่เราฟังเพลงใน YouTube หรือ MP3 อยู่ก็ control ผ่านตัวนี้ได้ครับและที่คุยเมื่อกี้เวลาเรามีปุ่ม mute นะเรากดปั๊บไปเนี้ยฮะเขาจะช่วยหยุดเสียงของเรานะครับแต่เรายังได้ยินเสียงของคู่สนทนาอยู่นะจ๊ะพอคุยเสร็จแล้วหรือเราทำธุระอะไรสำคัญเสร็จปุ๊บเราก็กดอีกทีนึงเพื่อกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับในขณะที่ด้านล่างครับผมการเปิดปิดครับผมไม่ได้ใช้งานยุ่งยากอะไรเลยเพราะว่ามีสวิตช์เลื่อนเปิดเลื่อนปิดตรงนี้ให้เราใช้ได้ง่ายๆครับผมไม่พลาดกับการไปกดค้างตรงที่ปุ่มตรงนี้ฮะอย่างเครื่องบางเครื่องเนี่ยเขามีปุ่มอยู่ปุ่มเดียวเราเผลอไปกดค้างนิดนึงฮะเครื่องดับไปเลยจ้าตรงนี้ใช้สวิตช์ครับผมซึ่งมีความแข็งแรงพอสมควรเลยครับไม่มีการเผลอไปโดนแล้วปิดสวิตช์ครับผมในขณะที่การชาร์จฮะใช้ USB Type C ครับเป็นรุ่นใหม่ที่เราใช้งานได้อย่างดีมากๆครับ เขาใช้ระบบเสียงสตรีมมิ่งแบบ aptX HD ครับผมมันเจ๋งมากๆเลยเพราะเจ้าระบบนี้จะทำให้เสียงของเรานะมีความชัดเจนมากๆครับผมนอกเหนือจากนั้นฮะ chipset ที่เขาใช้อยู่ภายในนี้นะครับเป็น chipset จาก Qualcomm ครับผมผู้ผลิต chipset Snapdragon ที่ใช้ในโทรศัพท์มือถือ Android ทั่วโลกนั่นเองแหละครับโอ้โหเฮ้ย899ให้ขนาดนี้เชียวเหรอเฮ้ยมันจะเกินไปหรือเปล่า ใครที่ชอบออกกำลังกายครับแล้วก็ห่วงว่าจะมีสายเข้ารับไม่สะดวกไม่ต้องกังวลครับเจ้าตัวนี้กันน้ำได้ระดับ IPX4 เลยนะครับเรียกว่าเล่นไปเนี่ยทั้งเหงื่อทั้งฝนลงมาก็ไม่ต้องกังวลฮะใช้ได้ครับแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในนี้ครับใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นก็ชาร์จได้เต็มแล้วครับผมเนี่ยฮะมันเจ๋งสุดๆเลยครับชาร์จครั้งหนึ่งคุยต่อเนื่องได้35ชั่วโมงและ standby ฮะได้ถึง780ชั่วโมงหรือ32วันครึ่งครับคุณผู้ชมฮะแบตเตอรี่ที่อยู่ภายในเนี่ยหัวใจสำคัญของเขาเขาเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ครับซึ่งเป็นเทคโนโลยีของแบตเตอรี่ล่าสุดฮะจากเดิมทีที่เป็นนิกเกิลแคดเมียมขึ้นมาเป็นอะไรนะลิเธียมไอออนฮะและล่าสุดเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ซึ่งไม่มี memory effect และปลอดจากการสูญเสียอย่างเช่นการระเบิดต่างๆการไฟไหม้ต่างๆเนี่ยเจ้าลิเธียมโพลิเมอร์เนี่ยเทคโนโลยีล่าสุดละจ้าจากนั้นฮะเดี๋ยวเราไปดูครับผมจากไม่ใช่จากนั้นจากนี้ฮะเราไปดูการทดสอบระบบ AI ตัดเสียงรบกวนของเขากันดีกว่าครับ วิธีการเชื่อมต่อในครั้งแรกครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยครับคุณผู้ชมครับเปิดเครื่องขึ้นมาครับจากนั้นครับเรามากดเจ้าปุ่มใหญ่นี่ฮะปุ่มรับสายโทรสายกดค้างไว้นะครับกดค้างไว้แป๊บหนึ่งฮะจนกระทั่งสัญญาณเขาขึ้นมาสลับเป็นสีแดงและสีน้ำเงินแบบนี้ครับแล้วเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือของเราขึ้นมาครับ เรามาเปิดบลูทูธจากโทรศัพท์มือถือของเราเลยฮะคุณผู้ชมครับพอเปิดบลูทูธจากโทรศัพท์มือถือของเราฮะทำการค้นหาสัญญาณครับเขาก็จะทำการค้นหาเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก่อนเลยครับว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนบ้างที่สามารถเชื่อมต่อได้ครับ และชื่อของ kawa S1 ก็คือ S1 ตัวนี้ครับเราแตะเข้าไปเลยครับเพื่อทำการเชื่อมต่อครับผมเดี๋ยวพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วฮะไฟเขาจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินครับผมไฟกระพริบกระพริบเมื่อกี้จะหายไปจากบลูทูธ S1 ครับจากนั้นในส่วนของโทรศัพท์มือถือเขาจะบอกว่าใช้งานอยู่ก็คือการเชื่อมต่อนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้วครับนอกเหนือจากนั้นเขายังบอกระดับแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในบลูทูธของเราให้รับทราบด้วยครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงทดสอบกันครับว่าเจ้าระบบ AI ของ kawa S1 เนี่ยเขาตัดเสียงรบกวนได้มากแค่ไหนครับโดยผมจะเปิดเพลงไปด้วยฮะเป็นเพลงที่คุณผู้ชมทุกท่านในประเทศไทยได้ยินได้ฟังและสามารถร้องตามได้แน่นอนครับเพราะเพลงนั้นคือเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยจ้าเอาเปิดไปแล้วกันครับแล้วเดี๋ยวจะโทรหาน้องปิ่นลูกสาวครับผมอ้าวนี่นะฟังเสียงเพลงไปด้วยนะครับมีเสียงเพลงรบกวนแบบเฮ้ยเปิดดังสุดแล้วตอนนี้เดี๋ยวโทรหาครับผมโทรหาลูกสาวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ได้ยินชัด
ได้ยินชัดไหมครับผมได้ยินเสียงเพลงด้วยไหม ตอนนี้ได้ยินเสียงเพลงด้วยไหม
ได้ยินเสียงเพลงได้ยินเสียงเพลงแต่ว่าไม่ชัดมาก
ได้ยินเสียงเพลง อ๋อได้ยินเสียงเพลงแต่ไม่ชัดมากใช่ไหม
ไม่รบกวนเสียงพูดอ่ะ
แล้ว อ๋อแล้วระหว่างเสียงพูดกับเสียงเพลงตอนนี้อะไรชัดกว่ากันอ่ะเราทดสอบแบบนี้นะ ตอนนี้อะไรชัดกว่ากันรบกวนเสียงไหมเวลาเราคุยกันแบบนี้ได้ยินเสียงแบบเอ้ยเพลงชัดเพลงกี่เปอร์เซ็นต์เสียงพูดกี่เปอร์เซ็นต์แบบนี้
แต่ว่าได้ยินเสียงพูดชัดชัดชัดเลย
ได้ยินเสียงพูดชัดเลยใช่ไหมอ่ะโอเคตอนนี้คือเปิดเพลงไปด้วยเนี่ยเราจะทำตามสัญญาเนี่ยได้ยินไหม พอเวลาอีกไม่นาน <laughs> โอเคไหมตอนนี้ตกลงว่าเสียงคนพูดชัดกว่าใช่ไหม ฮัลโหล
ใช่เสียงคนพูดชัดกว่า
โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบอีกทีโดยการใช้หูฟังทั่วไปตามท้องตลาดที่ไม่มีระบบการตัดสัญญาณรบกวนเดี๋ยวโทรหาอีกทีนะครับ คราวนี้เรามาทดสอบโดยการใช้หูฟังธรรมดานะครับแล้วเดี๋ยวเราโทรไปพร้อมกับเปิดเพลงเราจะทำตามสัญญาไปด้วยครับอ่ะมาฟังเพลงนี้ไปด้วยกันนะเบื่อแค่ไหนก็ต้องฟังนั่นแหละอ้าวลองโทรดูฮะคุณผู้ชมครับเปิดเพลงไปด้วยพร้อมกับต่อสายไปด้วยฮะโดยการใช้หูฟังธรรมดาครับ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินเสียงชัดไหม
ได้ยินชัดอยู่
ได้ยินเสียงชัดไหมได้ยินเสียงเพลงไหม
ได้ยินเสียงเพลงชัดชัดมาก
หรอเพลงชัดมากเลยเหรอแล้วตอนนี้ระหว่างเสียงพ่อกับเสียงเพลงตอนนี้เสียงใครชัดกว่ากันเวลาที่เราคุยไปตอนนี้
พ่อนะแต่ว่าเสียงเพลงมันแสบหูอ่ะ
อ๋อเสียงเพลงแสบหูเลยเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม ใช่ลูกเอาหูใกล้ๆโทรศัพท์ไม่ได้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอแสดงว่าตัวแรกเสียงดีกว่าปะ
ใช่ ใช่
อุ้ยงี้ก็ตัวแรกเสียงกว่าเยอะเลยสิ
ใช่เบากว่าเยอะเลย
เบากว่าเยอะเลยใช่ไหมนี่เราก็เปิดเพลงเดิมเลยนะเคยได้ยินไหมเพลงเนี้ย เคยได้ยินไหม
เคย
เคยได้ยินไหมเราจะทำตามสัญญา
เคย
ขอเวลาอีกไม่นาน พอทนฟังไม่ได้ละโอเคปิดเถอะเนาะสรุปว่าเสียงอันแรกดีกว่าใช่ไหม
เออ ใช่
โอเคครับแล้ววันนี้ขอบคุณมากนะครับน้องปิ่นฮะลูกสาวครับมาช่วยในการรีวิวหูฟังบลูทูธครับโอเค thank you จ้าแค่นี้นะเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมครับรีวิวหูฟังบลูทูธครั้งนี้ฮะทำให้คุณผู้ชมรู้สึกไหมครับว่าเงิน899 บาทนี่ไม่ได้แพงเลยฮะหากว่ามันแลกมาด้วยสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้จากการใช้หูฟังบลูทูธ kawa รุ่น S1 ตัวนี้ครับเรียกว่าโฆษณาให้เลยแล้วกันครับเพราะมันเจ๋งจริงๆครับคุณผู้ชมครับชอบใจอย่าลืมกด Subscribe ติดตาม zad Channel ครับแล้วพบกับสาระดีๆจากเราได้เป็นประจำทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ